สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตบักพริกกัน บักพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงต้นเตี้ยของเฮา มันกลายพันธุ์แหมค่ะพี่น้อง ปลูกไปปลูกมาแล้วกลายเป็นต้นเตี้ยไป เป็นบักพริกกลายพันธุ์ไปเลย หรือเป็นนำกระถางก็บ่รู้เนาะ บุ๋มก็เลยเอิ้นเป็นบักพริกแคะกะเหรี่ยงแคะกะเหรี่ยงเตี้ยไปจั่งซั้นล่ะ อันนี้ก็จะแม่นต้นบักพริกขี้หนูหัวเรือที่เหลือจากเป็ดกินนั่นแหละ นี่ล่ะ เหลือหกต้นเนี่ย สามกระถางเนี่ยค่ะ นี่ก็จะได้พอปลูกแล้ว บุ๋มเด็ดยอดไว้ บุ๋มย้านเขารั้งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราบ่เด็ดยอดไว้ มันก็จะเป็นต้น กลายเป็นต้นแคะ หรือว่าต้นแก่ แก่ไปแล้วก็มันจะออกดอกนะคะ บุ๋มก็เลยได้เด็ดยอดไว้ก่อนที่จะไปปลูก ส่ำนี้ก็ปลูกได้แล้ว มันเลยเวลาปลูกแล้วเนาะ แล้วดินบุ๋มก็เตรียมไว้แล้วพุ้น สามกระถางลายๆ สามสี่กระถางลายๆ นั่นก็เป็นบักพริกกะเหรี่ยงแคะที่เหลือของชุดแรกอะ เหลือจากไอ้ที่เป็ดกินแหมค่ะ บุ๋มก็เลยเอาไปลงปลูกไว้ บ่นั้นมันสิบ่ทันกิน ส่วนนั้นบุ๋มก็ได้เตรียมดินไว้รอปลูกพริก พวกนี้ค่ะ พวกที่เพาะใหม่เนี่ย พวกที่กำลังอนุบาลอยู่นี่ค่ะ นี่ พอปลูกแล้วเด้นี่ค่ะ งามแล้ว หลังจากที่เราได้เด็ดไปเลี้ยงเขาไปเนาะ บุ๋มก็ได้รดแต่น้ำค่ะ ฝนก็ตกมาใส่ ฝนตกมาใส่ อากาศมื้อหนึ่งมีอยู่ดอกสี่ฤดูห้าฤดู เที่ยวร้อน เที่ยวหนาว เที่ยวฝน เที่ยวอันนี้อยู่ พายุเข้า เรียงราย ต้นกล้าเต็มอยู่ เทิงต้นบักหุ่ง เทิงต้นบักพริก เดี๋ยวบุ๋มสิพาไปเบิ่งดินที่บุ๋มไอ้นี่ไว้ ตากไว้ค่ะ ตากไว้แล้วก็รดน้ำหมักไว้เด้อค่ะ ปีนี้บ่มีดินใหม่ผสมเลย เนี่ยมีแต่ต้นกล้าพริกทั้งนั้น ในถุงดำนี่เดี๋ยวบุ๋มพา ถุงดำนี่แม่นบักพริกไอ้บ้านเฮาเด้อค่ะ ที่เอามาทดลองปลูกเบิ่งเนี่ย เอาเมล็ดมาค่ะ นี่ในถุงดำนี่เป็นบักพริก บักพริกเครือ บักพริกเครือโบราณนี่ค่ะนี่ สิใหญ่ให้บ่ บุ๋มบ่ได้ปลูกให้เบิ่งเนาะ แล้วบุ๋มให้ลูกเรียงถุงให้ เอาถุงมา ดินก็ดินเก่า ดินไปขุดออกมาจากในแปลง เนี่ยค่ะ ส่ำนี่ล่ะ มันสิเป็นจั่งใด เขาจะมักอากาศแบบนี้บ่เนาะ แต่พูดถึงว่าอยู่บ้านเฮาอากาศมันก็อุ่น อากาศมันก็ร้อนเนาะ ฤดูกาลที่เหมาะสมในการปลูกพริกบ้านเฮาก็น่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะ ฤดูหนาว เพราะว่าบ้านเฮาน่ะ ฤดูหนาวมันมีแดดเนาะ สายมามันก็มีแดด มันบ่มีฝน แต่ว่าอยู่นี่ อยู่ต่างประเทศนี่ บุ๋มปลูกฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนเนี่ย ฤดูซัมเมอร์ มันบ่มีฝนเนาะค่ะ ถ้าเกิดบุ๋มปลูกในช่วง ฤดูหนาวเนี่ย มันจะมีฝนนำ บุ๋มก็เลยเลือกปลูกบักพริกในช่วงซัมเมอร์ ฤดูร้อน ก็แตกต่างกันออกไป แตกต่างกันออกไปกับบ้านเฮา เบิ่งว่าจะรอดบ่ มันต้นกล้าบักพริกหลายหลาย จักบุ๋มสิไปปลูกไส บุ๋มก็ปลูก นั่นเรียงกันใส่ในกระถาง เรียงลายซ้ายอยู่ ส่วนบักพริกกะเหรี่ยงแคะเฮานี่ก็เริ่มงามแล้ว เริ่มแตกพุ่มมา บุ๋มก็ทยอยเด็ดใบให้ ก็อ่อยปุ๋ยน้ำให้เรื่อยๆ เด้อค่ะ ให้ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำหมัก นี่ รดราดไปเลย ก็เพราะว่ากระบอกฉีดบุ๋มมันพังแล้ว มันปั๊มบ่ขึ้น นี่ รดน้ำหมัก รดจุลินทรีย์ให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ดินซุมนี้ก็เตรียมไว้ถ้าปลูกพริกหัวเรือเด้อค่ะ พริกที่เคยปลูกทุกปีนั่นล่ะ พริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ ปรุงไว้แบบกลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้ล่ะ ยังบ่มีเวลาเฮ็ดอยู่ ได้แต่เวลา <laughs> เบิ่งเสียม <laughs> เสียมบุ๋ม บุ๋มนั่งเฮ็ดบ่ได้แหมค่ะ คันบุ๋มนั่งเฮ็ดนี่บุ๋มก้ม บุ๋มสิลุกบ่ขึ้นเลย ขาบุ๋มแข็ง ขาแข็งหลังงอ เป็นโรคปวดหลังเนาะ บุ๋มก็เลยให้ <laughs> พ่อใหญ่ลาวประดิษฐ์ให้บุ๋ม เบิ่งดิ เอานี่มาผูกก็พอได้ยืนเฮ็ดจั่งซี้นะ กลับดิน กลับดิน พรวนดินขึ้น แล้วก็รดน้ำหมัก เอากลับ เอาดินข้างล่างปีนไปปีนมา น้ำมัน เห็นบ่ น้ำมันเอาไว้ฉีดไล่เพลี้ยต้นบักส้ม น้ำมันผสมน้ำยาล้างจาน บุ๋มเขย่าเขย่าไว้บักพริก ปลูกก่อนมันก็เกิดดอกล่ะ บักพริกชุดแรก ชุดแรกที่เหลือจากบักเป็ด เป็ดกินนั่นแหละ เพลี้ยก็ลงพร้อม แมงอัน เพลี้ยไฟ หน้าร้อนเพลี้ยไฟมันหลายเนาะ ถ้าเราบ่ดูแลจั่งซี้ ดูแลบ่ทั่วถึง บุ๋มก็บ่ค่อยได้เข้าสวนพร้อมช่วงนี้นะ มันบ่คือทุกปีเนาะ ที่บุ๋มปลูกพืชปลูกผัก ปีนี้บุ๋มบ่สำบาย บุ๋มก็เลยบ่ค่อยได้มาดูแลปานใด บุ๋มอยู่แต่ในบ้าน ทำแต่กายภาพบำบัดอยู่พี่น้อง สิเป็นง่อยแล้ว <laughs> บ่ปลูกก็บ่ได้เด้ ใจมันรักแหม เนี่ยล่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิพามาปลูกเนี่ย บุ๋มสิพาเอาเก้าอี้มานั่งปลูกจักคราวนี่ ดินก็ใส่มันดินเก่านี่ล่ะ มันสิได้กินบ่ ปลูกแล้วแล้วค่อยหานั่นหานี่มาบำรุงมันเนาะ เอาน้ำหมักแหน่ ปุ๋ยขี้ม้าแหน่ ปุ๋ยขี้เป็ดในคอกแห้งๆ ในกระสอบกวดไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮาก็ขยายออก เอามารด เอามาบำรุง ดินก็เป็นดินเก่านี่ล่ะ ดินเก่าของปีกายนี่ล่ะค่ะนี่ เบิ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราสิพามาปลูก เพราะว่าต้นกล้ามันพร้อมแล้วแหมค่ะ ต้นกล้าพร้อมปลูกแล้ว ปีนี้ปลูกหล้า พุ้นล่ะ ผลผลิตก็สิบ่แม่นได้เมษาพุ้นบ่พี่น้อง เมษาพฤษภาพุ้นบ่จั่งสิได้กิน ไล่ไป 3 เดือน 4 เดือนพุ้นล่ะคือเนาะ แม่นบ่ 3 เดือน 4 เดือนพุ้นเด้ค่ะ ปกติสิได้กิน หลังจากเฮาปลูกเนาะ อันนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วเด้นี่ งามๆ จั่งซี้ อย่าปล่อยให้มันงามหลายเด้อค่ะนี่ เป็นจั่งซี้ต้องเด็ดใบออก พยายามเด็ดใบออก ใบหลายมันก็ให้หน่วยน้อยจั่งซี้นะคะ เด็ดใบออกให้แสงแดดมันส่องถึงลำต้น เด็ดก็อย่าเด็ดหลาย จ่งไว้ให้มันสร้างอาหารไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพร้อม เบิ่งว่าบักพริกเครือสิได้กินบ่ ปลูกพริกเครือครั้งแรก ครั้งแรกเลย เขาสิมักสภาพอากาศบ่ ถ้ามักก็คือได้ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะเนาะ บักพริกบ้านเฮามันกินแซ่บเด้ มันแซ่บ นี่ เด็ดยอดให้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็แตกมา บัดเพลี้ยก็สิมาเตรียมลงเด้บัดนี้ นี่ล่ะ คลิปนี้ผมก็มาเมาะๆ แมะๆ บ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งหลังจากที่เฮาเด็ดใบพริกไปเนาะค่ะ เด็ดใบเลี้ยงมันแหม นี่ เด็ดใบเลี้ยงบักพริก ฝนก็ตกเด้มื้อนี้ คลิปนี้มาส่ำนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ใหม่ๆ FC เก่าๆ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กัน พากันดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง บ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นทั้งต่างประเทศ ทุกๆ ประเทศที่กำลังรับชมอยู่เนาะ ทั่วโลกนั่นแหละ จักเพิ่นอยู่ประเทศใดแน่ <laughs> ประเทศไทยเฮาก็มีหลาย FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะ ต่างประเทศก็มีหลาย ผมก็มาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิพามาปลูกนี่ บักพริกขี้หนูหัวเรือของเฮานี่ เพราะว่าเขาพอปลูกแล้วล่ะ บ่มีเวลาว่างบ่ว่างผมก็ต้องปลูก เพราะว่ามันสิรั้งแล้วแหมค่ะ มันอยู่ในกระถางโดนแล้วนี่ เห็นบ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังเด้ค่ะ ผมเอากาบบักพร้าวมาโปะๆๆ ให้ กาบบักพร้าวที่ผมซื้อมาไว้อนุบาลบักพริกอะ เอามารองก้นกระถาง ผมก็เลยเอามาคลุมให้ เพราะว่าหน้าร้อนเนาะ ผมบ่ได้ค่อยรดน้ำจั่งซี้นะคะ ผมก็เอามาคลุม คลุมไว้แบบนี้ ไปก่อนค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ